วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแต่งภาพด้วยโปรแกรมด้วยแอปตัวนี้นะแอป อี พี ไอ เค นะครับ เป็นช่วงนี้ยังเป็นแอปที่ว่าใช้งานฟรีอยู่นะครับ ฟังก์ชันแบบเยอะมาก แต่งรูปเนี่ยได้สบายเลยนะสำหรับโทรศัพท์นะครับนะครับ ก็ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ ช่วงนี้ยังฟรีอยู่นะครับนะครับ ผมก็แนะนำไปบ้างแล้วประมาณสี่นะครับสี่ตัวอย่าง วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ตัว template นะครับ ก็ติ๊กเข้าไปเลยนะสำหรับคนที่สมัครแล้วนะครับ เวลาสมัครเขาจะให้สมัครด้วยแอป หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เป็นพวก Facebook หรือว่า Gmail นะครับ อันนี้ผมก็จะยกเลิก เวลาที่มามันมาเนี่ยมันจะเข้ามาที่หน้านี้ก่อนเลยหน้าแรกนะครับนะครับ ผมก็แนะนำไปบ้าง วันนี้ก็จะมาที่ตัว template แล้วก็ให้เริ่มที่ตัวนี้เลย โหมดนี้เลยนะครับ โหมด template เลยนะครับไอตัวข้างล่างเนี่ยจะเห็นจะเห็นมีข้างล่างอยู่คำว่า template นี่นะครับนะครับอ่ะก็ติ๊กเข้าไปเลยนะ อยู่ตรงใกล้ๆแก้ไขนะครับอ่ะติ๊กเข้าไปตรง template นะครับแต่นี้ก็ให้เราเลือกสมมติว่าใครต้องการชอบโทนขาวดำนะครับ ก็คือตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับ พอติ๊กเสร็จแล้ว ให้เราคลิกคำว่าใช้งานตอนนี้ครับที่มันเป็นในแถบสีดำนะ ใช้งานตอนนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็ให้เราเลือกรูป อันนี้ก็จะเลือกรูปตัว ตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้นะครับ พอเลือกรูปขึ้นมาแล้วไอ้ตัว template ที่เราเลือกไว้เนี่ยเขากำลังจะเข้านะพอได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเลื่อนได้อยู่เห็นไหมครับ คือเราเลื่อนได้เนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนไปจับมุมตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพแบบขาวดำอพอเราเลือกจับมุมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ให้เรามาติ๊กตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ไอ้ที่เป็นแผ่นซ้อนๆอยู่เนี่ยนะครับ มันก็คือหมวดแก้ไขของตัว template นี่นะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับ เนี่ยไอ้แท็บเครื่องมือมันก็จะออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นภาพที่เรานำมาส่วนตัวนี้ให้เราติ๊ก ให้เราติ๊กที่ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้สามารถที่จะแต่งได้หมดเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันในการแต่งนะครับสำหรับ template ตัวนี้นะครับ เราก็เราก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เวลาเราปิดตาเห็นไหมครับ มันก็คือจะปิดตัวเขาเรียกตัว template เวลาเราเปิดตาคือตัวนี้นะครับ คราวนี้เวลา เวลาที่เราต้องการที่จะทำสีนะครับ เนี่ย เวลาจิ้มเราจิ้มไปตรงฟิลเตอร์นะครับ จะมีคำว่าฟิลเตอร์เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกเลือกรูปนะเลือกรูปจากขาวดำเนี่ย เป็นโทนประมาณประมาณนี้นะครับ ลองดูเห็นไหมครับ เนี่ย มันก็จะมาเป็นโทนประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะแต่งเพิ่มเนี่ย ก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อแต่งเพิ่มนะ ก็ติ๊กเข้าไปหมวดเมนูก็จะออกมานะครับ ก็ให้เราลองมาใช้ ตัวนี้ดูนะครับ คราวนี้เรามาใช้ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีตัวปรับแสง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ปรับแสงเลยก็ได้ ข้างบนนี้นะครับ ก็เลื่อน เลื่อนแถบนี้ลงมานะครับ เลื่อนแถบลงมานะครับ เลื่อนแถบลงมา <coughs> มันจะมีคำว่าปรับแสงนะครับ เห็นไหม ปรับแสงบนสุดนะครับ ปรับแสง ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราติ๊กปรับแสง อ่า พอเราติ๊กปรับแสงแล้ว ไอ้ตัวนี้มันจะมาอยู่แถวนี้นะครับ แถวนี้นะครับ แถวนี้ ก็ให้เราเลือกดูว่าเราจะ ครอป ลบ คัดลอก หรือว่าแสงสว่างนะครับ หรือว่าจะเป็น อ่า ไฮไลท์นะครับ เอฟเฟกต์ เราสามารถได้ใส่ไปได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ขอบนะครับ อ่า คราวนี้ เอามาที่ตัว เนี่ย ตัวแสง ตัวความสว่างก่อนครับ มาที่ตัวนี้นะครับ ตัว ตัวนี้ ตัวความสว่างนี่นะครับ อ่า นะครับ กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เอ๊ะ มันจะมี มันจะมีแถบตรงนี้อยู่ เห็นไหมครับ นะครับ ก็ให้เราเลือก ให้เราเลื่อนจุดตรงนี้ได้เลยนะ ไอ้จุดขาวๆเนี่ย ไปได้เลยว่าเราจะเอาแถบ เราจะเอาแสงทึบนะครับ หรือว่าเอาแสงสว่างนะครับ ก็เลือกเข้าไปนะครับ ให้ปรับตามที่เราพอใจนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราสามารถที่จะมาเน้น อ่า ตัว คอนทราสต์ก็ได้ หรือว่าจะมาที่ตัว ไฮไลท์ หรือเงา เอาเงาดีกว่านะครับ เงา นะ มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ มันก็จะเป็น คราวนี้คือเงานะครับ เงา เงาที่เราต้องการนะครับ อ่า เสร็จแล้วเรามาใช้ตัวนี้ ตัวคำว่าเฟดนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ เฟด นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เสร็จแล้วตบท้ายด้วยไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครต้องการสีจืดก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวความคมชัดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัว sharp เนี่ย sharp นี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเน้นเป็นแนวออกแนว art art นะ เพราะว่ามันจะไม่ใช่ภาพเดิมนะครับ มันจะออกเป็นแนว art art ส่วนตัวนี้ V balance นี่ก็คือการแต่งสีก็คือมันจะ balance กันหมดทั้ง ทั้ง ทั้ง อ่า ทั้ง template กับทั้งรูปภาพนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ว่าถ้าเราต้องการรูปภาพอย่างเงี้ย เราก็ดาวน์โหลดลงไปเลย เห็นไหมครับ จะมีลูกศรสำหรับดาวน์โหลดอยู่ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็นำภาพเนี่ยเอาไปใช้ได้เลย โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะครับ อ่า ครับ วันนี้ผมก็แนะนำวิธีการใช้แอป อี พี ไอ เค นะครับ นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วันนี้ก็สวัสดีครับ